โอ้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  โอ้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  นี่ครับตอนนี้เขาก็ขึ้นมา ถึงจุดชมวิวนะครับบ้านห้วยขมหมู่ที่1แล้วนะครับผมก็คือ ที่เขาเคยมาแล้วนะที่เขาเคยมาตั้งแคมป์นะครับโอ้โหจะบอกว่าวิวนี่ สุดยอด นี่นะครับ แต่ตอนแรกนี่คือรอบแรกนี่เขามากันหน้าฝนนะฮะ ไฟโดนแล้วก็ลองไป ปิกย้อนไปดูได้นะครับตอนที่บ้านลิผ่าห้วยขมนะครับนี่ จุดชมวิว จะบอกว่าที่นี่นะครับเป็นที่ที่ สวยตีหนึ่งเลยครับที่ กำลังเปิดใหม่นะครับ เปิดพูดเหมือนกัน <laughs> แต่นี่ครับจะบอกว่าหันตัวเมืองเจียงไฮ้เลยนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะแว่นไปต่อกันนะครับผม พุ่นนะดังพุ่นยังหันเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะครับผม และล้อมรอบไปด้วย ภูเขานะครับแต่ตอนนี้ก็คือ เป็น อัปเกรดแล้วฮะอัปเดตแล้วก็คือ
สวัสดีครับ
นี่ครับไอเบลนะครับนี่ แล้วก็ตอนนี้คือ ดีขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีห้องน้ำ คือ ใกล้กับอันนี้เลยนะครับ ทางบนน่าจะเป็นที่ ขายของนะครับแต่น่าจะต้องรอช่วงหน้าหนาวนะครับมีห้องน้ำเดี๋ยวเรามารีวิวห้องน้ำแล้วกัน นะ โอ้โหนี่ห้องน้ำครับ โอ้ อันนี้คือเป็นอาจจะยังแปลงบัตรเซ็ตนะครับเพราะว่ากำลังดำเนินการน่า จะแบบปีนี้น่าจะ เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อาจจะ ได้ให้นักท่องเที่ยว ขึ้นมาแอวกันนะครับก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอสมาภัยด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ยังบ่ค่อยได้ติดตามโซนตั้งเพนะครับผมกะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะเดี๋ยวเราจะแว่นไป กันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมวันนี้
เข้
ผู้ร่วมอุดมการณ์เรามี3คนนะครับ
ากล้องกับเดี๋ยวท่องเที่ยวหน่อย
นี่ครับ
มาเหงากับท่องเที่ยว
คนละเพจนะครับ
ครับคนละช่องนะครับ
คนละเพจ
นี่ครับ โอ้เป็นไรพวกไอ้วิวที่นี่เป็นไรพวก
ดีครับเตรียมมากางเต้นเขาแล้วยังห้องน้ำยังกำลังแปลงอยู่เลย แต่ยังบ่เสร็จดีเดียว
เนาะแต่เดี๋ยวนี้น้องเอิมห้องน้ำเราแรกผมเขามาหน้าฝนอะ
ห้านนี่มีเหรอ
ท่านี่มีแล้วครับแล้วก็จนไปลบฝนอยู่ปื้นเนี่ย แม่นครับ
ศาลาลบศาลาบนมั้ง
ตอนแรกว่าจะขึ้นไปกะแล้วก็มาขึ้นสักกำก็อยู่นี่กันจะฝนจนห้ำจน
กลับไปใส่ครับ
เอา
นี่นะครับ
เราที่บ้าน
เขาก็กำลังพักรถกันนะครับสักครู่เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ
เอาเลย
นี่
ไปรอที่บ้านไปเอา
จริงๆ
ขวดฟองน้ำแล้วกันอยู่ตรงไหน
นี่นะครับนี่คือส่วนของที่
มันมาตัวแล้วกัน
ห้านนั่งเมื่อกี้นะครับนี่มีชิงช่าอยู่ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้มัน ค่อนข้างจะหกไปหน่อยครับ นี่อันนี้ก็คือซุ้ม
โอ้ยฮ้อน
อิทธิพลนะครับซุ้ม IM
จริงนี่หมดไก่เมืองถ้าอยากมาแบบง่ายๆกันเต้นนะ
นะครับ
อันนี้ง่าย
แต่กระตังถ้าไปเหี่ยวถ้าฝนตกนี่หมดสิ้นอ่ะ
โอ้ไอรอบแรกผมเอาคิวบิกมาแล้วคือแบบว่า กึ่งอ่ะ กึ่งล่ออ่ะแล้วก็ลงห้องหั่น
เหี่ยวแล้วมันกิ่งแล้วก็มื่นอ่ะ
แล้วก็ช่วยกันยกอ่ะผมกับไอ้ตู้อ่ะ แล้วแม่งสลิดเอากีตาร์มาแหมอ๋อ แล้วฝนตก นี่เขาน่าจะเป็นโครงการที่ เก็บน้ำนะครับเผื่อมาใจในห้องน้ำนี่ โอ้ ครับโอ้วิวนี่สุดยอดมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตถ้ามีไฟล์ทนเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตไว้ให้นะครับผม
เลี้ยวซ้ายไหมครับ มันก็จะวนเนี่ยวนเป็นวงกลมมา
อ๋อมันไปพดตะตีอันนั้นฮะก็ไอ้ที่เขาออกจากป่าไปนั่นก็
มันจะเป็นที่เขาตั้งแคมป์กันนะป่าสนมันนะมันจะมีตาน้ำ
เออเออ ตะตีอย่างก็มีน้ำบอที่เขาเอาไว้นั่นไกลฮะนะแม่นเนาะ
มันจะมีเขาจะเอา บ้องไม้ไผ่ใส่ถึงไหลแล้วนะสุดปีอะหน้าแรงก็มีแรงเหมือนกันเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวเขาไปพอตาหน้าไม่ทำอะไรแล้วก็ย้อนออกมา
โอ้ โอ้โห อ่า เออ เออ โอ้โห เออ นี่ครับผมเรากำลังจะเดินไป ดูตาน้ำนะครับ ขับมาได้สักโอ้มีไก่อมใจฮะ <laughs> โอ้นี่แสดงว่าถ้าลงไปนี่ก็พดแม่จันได้เลยนะเนาะ โอ้ โอ้
ทุกปีเอาไปแห้งอ่ะหน้าแรงถูกไหม
โอ้ถ้าผมว่าเขาอยากน้ำเขาต้องมาเอานี่ก็ได้
เขา มาแม่มาเติมน้ำมาล้างหน้ากันไง
โอ้นี่นะครับ นี่คือตาน้ำ น้ำยังใสเลยครับผมนี่ ระหว่างที่รอไอเบลนะครับผม นี่เส้นนี้ก็ซดแม่จันเลยนะครับเนาะ โอ้ แสดงว่า แม่ยาวเขานี่ก็ มีอาณาเขตที่ ติดกับหลาย ตำบลหลายอำเภอนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เจียงใหม่ แล้วก็ แม่จันนะครับผม ต้องลองมาแอวกันนี่ ตอนนี้ <laughs> ระหว่างที่รอไอเบลนะครับเพราะว่าเมื่อกี้รถไอเบล มี กระตุกนิดหน่อยนะครับผมนี่เมื่อกี้เราปาไปเดินดูตาน้ำนะแล้วก็ เดี๋ยวปิกไป รอจุดที่เขาจอดรถไว้นะครับผม หรือว่าไอ้เบลลงก็ไม่รู้นะฮะ นี่ครับ นี่ อ่ะขอไปสำรวจรถเขาสักหน่อยก่อนนะนี่ที่ไอ้เขาเอามาก็จะเป็น KSR นะครับ เอเบลก็ KSR นะครับ แต่ของเขานี่เป็น รถดีนเท่านะฮะแต่ใส่ วิบากกรรมมาหน่อยนะครับผม นี่ก็เป็นจุดที่ ตอนนี้ผมจะเอาน้ำมาไว้นะครับ ที่ดับไฟป่าผมจะเอาน้ำมาไว้แถวๆนี้นะจุดนี้ หันหลายจุดเหมือนกันครับที่เพิ่นเอาน้ำไว้นะครับ เพื่อไฟป่ามามันจะได้ เอามาดับตันนะครับผม โอ้ เนี่ยไอเบลก็จะ ต้องลงมาจากเส้นนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังบ่มาเลยครับผม นี่นะครับไอเบลเขาก็มาแล้วนะครับผม
อยู่รถขึ้นดอยสองหม่อนครับ รถ รถอย่างก็กองตันต้องได้เปิดคาบูวิ่ง
ได้ เออ ใครเป็นคนคิด อ่า <laughs> อ่าเออ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ ฮ่า โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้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  อ่า โอ้โห เออ สุดบิด โอ้โห โอ้โห เออ เฮ้ย ลงไปเลย เออ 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 โอ้โห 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 ฮะ เออ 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 โอ้โห โอ้ my god โคตร โอ้โหใส่เตียวขาสั้นมาห้องครับผม เออ เออเออเออ เออ น้ำ <laughs> เออ
ดับเลย
เออ เอา ยังไงล่ะ เออ
สาวนี่
เออ เจ็บอะไรกันล่ะ
ไม่
เออ
สวัสดีครับ
เออรถได้กันนะมันดับอ่ะ
ดับจ้ะ
เอา เออ
แค่ว่าจะสไลด์ลงโค้งนี่วะลงมานี่ป้าไปทีนี่
เออ ไปต่อไปต่อ
ก่อน
โอ้โห สะพานเลย โอ้ จนเรา
โอ้ฮันเดี๋ยวนี้มันเป็นบั๊กอีพอดีว่ะ โดดลงรถเลยกะ
นี่นะครับพอลงมาถึง นี่ โอ้ยอันนี้บ้านอะไรอย่างอ่ะ อันนี้บ้านอาดูนะครับเราก็ลงมาถึงนี่กันแล้วนะครับผม สมองเท่ๆหน่อย <laughs> ก็ตอนนี้เขาแวะพักรถนะครับที่ตรงสี่สะพานนะครับ
นี่เล่นน้ำ
โอ้นี่ครับน้ำตกจากห้วยไม้ไส้นะ ใสดีฮะ
ตรงไหนเนี่ย
นี่ครับผม <laughs> โอ้โหนี่ครับ
โอ้ใครยืนอยู่บนนั่นน่ะ
นี่ครับลำธารจากโอ้ยน้ำใสมาก มีปลาฮะ ใสขนาดนี้ นี่ครับโอ้โห โคตรใส โอ้มีปลามีปลา
แม่นแม่นให้
ปลาซิวปลาซิว โอ้น้ำใส นี่ครับ ลองมาเดินเล่นสะพาน เสียวพุทธ โอ้ผมไปแล้วดีกว่าครับผม นี่ครับ